สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคนมื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวกับพี่น้องยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องแม่แตนแล้วก็มาอัปเดตล่าสุดอัน เราเหตุการณ์ที่ไม่คาดว่าจะเกิดขึ้นในบ้านแม่ให้ฟังพี่น้องแล้วก็ว่า บอกให้ฟังว่า เราก็บ่ได้สังเกตเราก็บ่ได้เบิ่งว่า จักว่าหายไปแต่เหิงหั้นนะพี่น้องจ๋าเราก็บอกว่าเราก็เบิ่งแต่กระเป๋าซื่อๆว่ากระเป๋าก็ยังอยู่ว่าซั่นเลาว่านะเวลาเราเบิ่งเราก็เบิ่งแต่ว่ากระเป๋าก็อยู่หั้นอยู่อิหยังซี้นะพี่น้องเราก็บ่ได้เบิ่งว่า ทองหายไปแล้วหั้นนะ บ่ได้ไปสังเกตเนาะก็เห็นแต่ว่ากระเป๋าอยู่อยู่ก็เข้าใจเนาะพี่น้องเห็นเลาอั่นอัปเดตลงโพสต์ว่า ใส่ทองล่าสุดวันที่ อั่น ห้าเดือนหนึ่ง วันที่ห้าเดือนหนึ่งหกแปดพ.ศ. หกแปดตั้งแต่วันที่ห้าเดือนมกราพู้นแหมพี่น้องจ๋า ของปีนี้ล่ะว่าซั่นพี่น้องโอ้ยเนาะแม่แตนก็เข้าใจเนาะพี่น้องจ๋าบ่ได้ไปไสก็บ่ได้ใส่คือว่าล่ะว่าแต่อยู่ในกระเป๋ากระเป๋าอยู่อยู่ก็ คิดว่าสิอยู่หั้นเนาะ เอฟ ซี อั่นขออนุญาตแม่แตนอ่าน คอมเมนต์ เอฟ ซี เด้อจ้า เอฟ ซี เพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆให้แม่แตนได้คืนเร็วๆเด้อจ้าบุญรักษาขอให้ได้คืนไวๆนะคะย่าแตนไปเอิ้นใส่ในก้นหม้อนึ่งทั้งสี่ทิศเลยนะคะแม่แตนเราก็ว่างใดๆเราก็ว่าหนึ่งบักอื้อบักอื้อ หวดใหม่ว่าซั่นพี่น้องหม้อใหม่หวดใหม่โอ้ยหนึ่งบักอื้อเนาะ ก็เลยหม้อใหม่เพิ่นก็เลยบอกว่าให้ไปอั่น เอิ้นใส่หม้อนึ่งถึงสี่ทิศเลยแม่ให้เขาฮ้อนไปเลยซั่นว่ารีบซื้อทองแม่ยังอยู่ไหมเอาใบนี้ไปแจ้งความว่าทองเส้นนี้หายโดนขโมย ว่าซั่นพี่น้องจ๋าเป็นกำลังใจให้นะคะแม่แตนขอให้ได้คืนเด้อจ้าพี่น้อง เอฟ ซี ก็มาส่งกำลังใจให้แม่แตนขอให้ได้คืนเร็วๆเต็มเลยพี่น้องขอให้จับขโมยได้ไวๆนะคะแม่แตนขอให้ได้คืนเด้อจ้าซั่นพี่น้องจ๋าโอ้ยเนาะ ก็เข้าใจเนาะพี่น้องจ๋าตั้งเงินรวมเบิดแล้วถึงสิบบาทเนาะก็สิ ห้าแสนติเพิ่นว่าทองแฮ่งแพงว่าซั่นพี่น้อง ครึ่งล้านเนาะโอ้ย ซื้อเซฟใส่ไว้เลยค่ะของมีค่าแม่แตนยายสวย ผู้ใดล่ะยายคือใจกล้าคักแท้ขอให้ได้คืนเด้อจ้าว่าซั่นพี่น้อง ขอให้ได้คืนเร็วๆเด้อจ้าโจรงัดบ้านข่อยคือกันเงินหายแสนกว่าบาทซั่นท่านนี้เพิ่นว่าเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็ได้โอ้ยเนาะ ขอให้ได้คืนเด้อแม่แตนเอ้ยสู้ๆเด้อจ้าขอให้ได้คืนว่างใดๆก็หม้อ หนึ่งใหม่หนึ่งบักอื้อใหม่เนาะก็คิดนำเนาะก็โอ้ยเนาะก็เข้าใจเนาะพี่น้องจ๋าขอให้จับขโมยได้เร็วๆนะคะคนเอาไปก็ช่างกล้าเหลือเกินไม่รู้จักทำมาหากินมือตีนก็มีทำไมต้องลักเล็กขโมยน้อยของคนอื่นเขาแม่นอีหลีพี่น้องจ๋าโอ้ยเนาะ ของบ่เคยหายเดะแล้วว่าของบ่เคยหายจักเที่ยจั่งใดก็มาหายหายคักหายแหน่เนาะ มันคงไม่แปรสภาพให้คนจับคนร้ายไวๆเด้อจ้าแม่ แตนขอให้จับคนร้ายได้ไวๆขอให้ได้คืนเด้อจ้าแม่นพี่น้องจ้างได้ก็ขอให้จับคนร้ายได้ไวๆให้แม่แตนได้คืนเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้เด้อจ้าพี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังในเด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย